ครับผมกับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่นครนายกนะครับ วันนี้มากับลูกเขยนะครับ วันนี้ครับผม ลูกเขย วันนี้มาสองคนนะครับนักกอบไม่มานะครับ อาทิตย์นี้คลิปแอบคลิปแอบครับผม วันนี้มาลุ้นมาชมนะครับ ว่าจะ ได้หาบหรือเปล่านะครับ วันนี้กับเหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อตกปลาตะแหล่ครับเหยื่อสูตรของผมเองนะครับนานาสนใจที่อยากลองก็ ทักมา ที่เบอร์ผมได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ลิงก์ ทางช่องดูนะครับ 087-5059599 นะครับ เบอร์ผม ครับผม วันนี้มาแมตช์คลิปแอบปลาซิงนะครับ ไม่มีการลากนะครับ ไม่มีลากเลยโอ้โหปลาขึ้นเยอะมากเลยครับ มากลางคืนส่องไฟดูเห็นปลาขึ้นเต็มเลยปลานิลทั้งนั้นเลยครับ ไซส์น่าจะอยู่ประมาณ5 6 7นะครับ แต่มาดูครับว่าจะได้ เยอะหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวมาลองดูนะครับปลาน่าจะเยอะอยู่นะครับ ดูแล้ว แต่ว่ามันจะกินไม่กินไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นนะครับ ว่าเหยื่อตะแหล่จะ พารอดแห้วได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบบ่อครับ ตอนเช้าๆตอนนี้รอ กุ้งมาครับ กุ้งยังไม่มา รอบางบาสอยู่นะครับ7 โมงอันนี้ถ่ายคลิปเล่นไปก่อน ครับผมนี่ครับบรรยากาศรอบบ่อตอนเช้าๆนะครับนานาก็มาเตรียมอุปกรณ์กันแล้วครับ นี่นะคลิปแอบนะครับ รอบบ่อนะครับ บ่อค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยนั่งกันห่างๆเลยครับนะนักกีฬานักตกปลานานามากัน30-40ท่านนะแต่บ่อใหญ่อยู่นะครับนี่ครับบรรยากาศรอบบ่อตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ เสียงนกเสียงกา ครับผมรอมาลุ้นมาชมนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ผม รอ ครับผมหลังจากเมื่อเช้าไปบ่อที่แล้วไม่กินนะครับ ย้ายมาบ่อเดิมอาทิตย์ที่แล้วนะครับนั่นนะ วันนี้ผมมาจะตกเป็นชิงหลิวนะ ครับผมระยะ45นะวันนี้ ครับผม งวดที่แล้ว ที่ ไอ ปลาลากคันเบ็ดลงน้ำนะครับ มา วันนี้มา ไปบ่อแรกนะครับปลามันไม่ค่อยกิน เราก็เลยย้ายมา บ่อนี้นะครับ ดูนะครับ มาเรา เริ่มนะครับ วันนี้จะตกเป็นชิงหลิวนะ อันนั้นพ่อเดี๋ยวฮะ กระโปรงอัน ใส่อันนี้เผลอไม่ได้นะครับ มีสายเซฟอยู่ บ่อนี้อันตราย กินแล้วเหรอ โอ้ กินตอนไหนวะนะ <laughs> ลงไปยัง กินเลยครับ ลงไป นี่ ชิงหลิวนะครับ ตัวแรกมาแล้ว มาแล้ว วันนี้ไม่เล่นสายยาวครับ จึ๊บ ตัวแรก ตัวแรกมาแล้ว วันนี้เป็นชิงหลิว กึ๊บ สี่ห้า ปลาเล็ก จึ๊ก นี่ โอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย <laughs> มื้อนี้คือมีลูกเกิดเนาะ <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็ก วันนี้เกี่ยวกุ้งหนึ่งตะขอนะครับ ปั้นเม็ดหนึ่ง อ้าว
อะไรวะ พันที่หายเลย
มา ปลานิล ปลานิลเรา ปรากเต็มปรากนะ วันนี้ตกไม้ตราย ไม้ตรายนะ ชึบ ดูก่อน สองแต้มครับ สองแต้ม ดูเห็นดีป่ะครับนั่นนะ กรรไกร กรรไกรตัวเขียวนะ อยู่ไสเนาะบัดนี้ครับ เด็กเห็นแล้ว วันนี้มีสายเซฟอยู่นะ สายเซฟอยู่ ไม่กลัวนะวันนี้สายเซฟ <laughs> นะครับ 45 ครับผม 45 ครับ <laughs> น้ำมันลึกหน่อย จึ๊บ สามแต้มครับ สามแต้ม มาเรื่อยๆ นะ ลงไป โอ้ย หลุด <laughs> ลงเป็นกิน อ้าว ขาดนะ ไม่ใช่หลุดนะเนี่ย ตายแล้ว น้ำลึกประมาณไหน เอาสุดสายเลยนะ ดี ทำไมมันจมไปอย่างนั้น อะไร ทำไมถอนยี่สกเหรอ <laughs> นิลใหญ่ <laughs> นึกว่ายี่สก กินถอน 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 ปึ๊บ นิลใหญ่ครับ นิลใหญ่ ไซโล ไซโล นิลใหญ่ครับ ไซโล ไซโล
ครับผม ตกไปตกมานะครับ เห็นลูกชายตกสองชิ่งยกกินดีนะครับ เปลี่ยนจากหลิวเป็นสองชิ่งยกนะครับ มันค่อยถนัดหน่อยนะครับ ชิ่งหลิวช้าแล้วตอนนี้
ตัวน้อย
ครับผม ไปดูนะครับ ว่าจะสองชิ่งยกจะเป็นไงนะครับ
<laughs> อ้าว เข้ากระชัง
ว่า เอ๊ะ ทำไมทุ่นมันไม่ยอมตั้งนะ
มา เอาสายยาวเราเหมือนเดิมดีกว่า นี่นะ ยังว่าชิงหลิวเนี่ย ไม่ได้ปิดล็อก สายยาวเราดีกว่า หลิวหลิวเหลวๆ นี่ไม่เอาละ นี่ โบโบเลย เราเล่นกับมันหลายตัวละ ไม่เอาละ ไม่เอาละ <laughs> ไม่เล่นหลิวละ สายยาวละ มาแล้วครับ วัดวืดวัดหลุดหลายตัวละ สายยาวเหมือนเดิมดีกว่า หาไปเลย ติดอะไรเนี่ย ต้องไกลเนี่ย จุดเดิมแล้วเนี่ย โยนใกล้ๆ ปิดนี่โดดเลยนะวันนี้นะ <laughs> ลอกปิดวันนี้โดดน้ำเลยนะ
โอ้ย มิดก็ดี
แนมเห็นบ่ มันสิตึงของมันเองนี่ ปลาเริ่มกิน มันสิสายตึงไง เห็นบ่ ถ้ายึกๆ รอบสอง จวดโลดเนี่ย สายทีแรกมันสิติงคันละ สายมันสิตึงยึกไปโลด จุ๊บ แล้วมาแล้วเรื่อยๆแล้วครับ เข้าท่าวันนี้เบ็ดตัวนี้ แข็งกักตัวนี้ งวดที่แล้วว่าเดี๋ยวอ่อน เดี๋ยวลา เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหักอยู่นะ เบ็ดมันอ่อน วันนี้เบ็ดเบอร์ใหม่แล้วมา ทีนี้ งัดกึก งัดกึกเลย นี่หามโยนไกลๆ ระยะพอนี่เห็นบ่ บ่ต้องไปไกล ประมาณ 2 เมตรกว่าๆ นะ ไม่พลาด ไม่พลาดอันนั้น สายตึงยึกโลด โอ้ย ตาย เกือบเหลียวเบิ่ง จึกมา ลงไปกินเลยได้หำ เห็นบ่นะ สายลากไปเลย เห็นบ่ ยังฮอดบ่จกฮอดน้ำ บ่จมฮอดพื้น เห็นบ่เนี่ย สายปล่อยหย่อนๆ เลยเนี่ย เวลามันตึงๆ ซัดเลยเนี่ย เห็นบ่ เริ่มตึงแล้วนะ กินแล้ว ตึง มาเข้าข้างพ่อนี่ก็ได้ ปลามันอยู่หลุมนี่ ตั้งเนี่ยตีเอา บ่ต้องตีไกล นี่ระยะนี่ครับ เนี่ย ตีชายเนี่ย บ่ต้องไปไกล เอาแนมสายเอาดู น่ะ เกี่ยวตับบ่มึงอะ เป็นได ถือเกี่ยวตับเลยมึงอะ มึงไม่กินเกี่ยวก็ได้วะ กูสายเข้ามา ปั้นสายเข้าแมนยังบนล็อกได้นะ กินหางเลยครับ ปิดกล้องหน่อย ปิดกล้องหน่อย ไม่ใช่เผลอแล้วลอกไปเลยนะครับ
ครับผม ช่วงนี้มันเงียบนะครับ หลังเที่ยงไปแล้วเขาให้ลงได้2คันนะครับ เดี๋ยวชิงหลิวมาลงอีกคันหนึ่งนะครับ ทั้งสายยาวทั้งชิงหลิวเลยเป็นไง ครับผมจากคลิปนี้นะครับ เสียงอัดมันมีปัญหานะครับ
จึ๊บ นะ ไม่ได้ด้วยเล่ก็ต้องเอาด้วยกลนครับ
ผมก็เลยใช้เสียงแทรกแทนนะครับ มันก็ยังกินเรื่อยๆนะครับทั้งสปิวทั้งชิงหลิวนะครับ
ไม่กินมันเริ่มมาตีเหยื่อแล้วครับ
ลองมาตก2อย่างนะครับ หลัง 10 โมงเขาให้ลงได้2คันนะครับ แต่เสียงที่ผมอัดไปมันมีปัญหานะครับ
เกี่ยวข้างเลย
ก็เลยมา
ปลาใส่เกลียวนะครับ
พูดไลฟ์แทนนะครับนั่นนะ เสียงที่บันทึก
เข้ามาคลุกเลย
ในนั่นนะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
นี่ปลาก็อยู่ใน
ปลาก็ยังกินเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยว เอาปลาออกก่อนตายแล้ว
นี่มันก็ครับผมนี่
เอาละ
กินทั้งชิงหลิว
จึ๊บ
สปิวเลยนะครับ
สองมือสองตีน ทั้งชิงดิวทั้ง สายยาวครับ
กินเรื่อยๆนะครับ ชิงหลิวก็กินนะครับ นะครับ กินเรื่อยๆนะครับ แต่เสียงอัดมันจะมีปัญหานะ
กินเรื่อยๆกินทีๆ
ผมว่าหลังๆมาผมจะลบเลยนะครับ
อย่างนี้มันค่อยน่า
ผมไม่ได้ตัดต่อต่อไปนะครับมันเป็นที่แอปหรือเป็นที่โทรศัพท์ไม่รู้นะ
นั่งเล่นไปเรื่อยๆอยู่ หาก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ มันได้ลังไป
กินนะครับ ทั้งชิงหลิวทั้งสองชิ่งนะครับ กินดีมากเลยช่วงนี้ แล้วโทรศัพท์ก็แบตหมดด้วยนะครับ
ตกนี้ก็ เล่นอย่างนี้เลย
ที่ผมอัดมามันมีปัญหาหรือเป็นที่ KineMaster อะไรนะครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของผมมันลังยังไงไม่รู้มัน สุดสายน้ำลึกตกไม่ค่อยเป็น
เสียงที่ผมอัดมาทำไมมัน มาย้อนกันอย่างนี้นะครับ
มันจะสุดสายอยู่แล้วยัง
เดี๋ยวมารอ
ไม่ตั้งเลย
ติดตามดูนะครับ
จมไปหมด อะไรลม ตัวนี้ เคยน่าจะเป็นยี่สกนะครับ ดูไซส์ก่อน ดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อนนะครับ เข้ามายัง เข้ามาคอยดึงเข้ามา คอยดึงเข้ามา วิ่งเหรอ โอ้ แสดงว่าใหญ่จัดเยอะใหญ่อยู่เนี่ย ไม่ยอมง่ายไม่ขึ้นเลยครับไม่ขึ้นหัวเลย ดูมันเป็นยี่สกหรือจระเม็ดเนาะ จระเม็ดตัวใหญ่แน่ สวายไหม กินในนี่น่าจะเป็นยี่สกกับจระเม็ดเนี่ยแต่ยังไม่เห็นตัวนะครับยังไม่ขึ้น ยังอัดอยู่ยังอัดอยู่ เข้ามายัง ไม่ขึ้นเลยนะครับ โอ้ยี่สก <laughs> เห็นแล้วครับยี่สกยี่สก อัดขึ้นเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ น่าจะไซส์4นะครับ 3-4 โลครับ ใหญ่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  ขึ้นมาแล้วล่ะเริ่มยอมแล้วล่ะ โอ้ยเกี่ยวข้างอย่าพึ่งนะ ยุบเอามา ครับผม มาแล้วครับ ไซส์4 โลนะนวลจันทร์หรือยี่สกยี่สก จุบโอ้ย เรียบร้อยครับ ยี่สกครับยี่สกไซส์4นะตัวนี้ ไซส์4นะครับ ครับ นี่ครับ ไซส์4เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมนะ หลังจากที่ ถ่ายลูกเขยได้ปลายี่สกนั่นก็แบตเตอรี่หมดนะครับผมอันนี้มา ก็ชาร์จแบตเพิ่งได้กี่ 50% นะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้มันเวลาก็ จะหมดเวลาแล้วครับ4 โมงแล้วนะเขาก็กลับกันแล้วทีนี้เราก็เลยมาเก็บของกันนะครับ ครับผม มาดูปลาที่ได้นะครับวันนี้ ของลูกเขยใครจะนั่นกว่าดูของลูกเขยก่อนนะครับ มาดูผลงานนะครับส่งผลงานเหยื่อตกปลาตะแหล่นะครับ ครับผมดูผลงานของลูกเขยนะครับ ครับผมมาดูผลงานเหยื่อตกปลาตะแหล่นะครับกับคลิปแอบนะครับ ผลงานของลูกเขยนะวันนี้คนละกระชังนะครับกับพ่อตา ครับผมดูของลูกเขยก่อนนะครับ นี่ครับผมงานเหยื่อตกปลาตาแหล่นะครับโบโบรอดยากเอาละครับ โอ้ไม่ใช่น้อยนะนี่เกือบ 40-50 บวกเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับผม เหยื่อตกปลาตาแหล่นะครับโบโบรอดยากนะครับนี่ครับผลงานของลูกเขยนะวันนี้ครับผม ครับผม นี่ก็เป็นของผมนะครับคิวผมแล้วทีนี้ ดูนะครับ ส่งผลงานเหยื่อตกปลาตาแหล่นะครับโบโบรอดยากครับผมมาดูนะครับ วันนี้จะได้กี่หางได้เยอะปะ โอ้ย ขี้โคลนขี้โคลนล้างขี้โคลนก่อนครับ ครับผม มาดูนะครับขาดหลุดเยอะครับวันนี้ โอ้ย ครับผม พอได้อยู่ครับ ครับผมไซส์โบโบเลยนะครับ